โดนนักเรียนชายท้าว่าถ้าแข่งแพ้จะต้องให้เกรดสี่หรอ ดูหน้านี่อ่านหนังสือด้วยแล้วลูกนะ อ่ะ ง่ายมากข้อนี้ I want to eat fish อันไหน fish อันไหน fish อันไหน fish แย่มากแย่มาก และกลุ่มนี้ที่ได้คะแนนไปก็คือกลุ่ม Good afternoon, students. How are you today? Okay, I'm fine, thank you. วันนี้คุณครูโอติดภารกิจใช่ไหม จึงทำให้วันนี้เนี่ยไม่ได้เรียนพละศึกษากับครูโอ คุณครูรับบทเป็นครูพละศึกษาหนึ่งวัน ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนเนี่ยได้เล่นกันเนาะ แต่ก่อนอื่นได้พูดถึงวิชาพละศึกษาหรือสุขศึกษาไปแล้ว นักเรียนก็ต้องมาทำการอะไรก่อนคะ เนี่ย อ่ามาวอร์มร่างกายกันก่อนเนาะ โอเค ท่าบริหารแรกนะคะ the first exercise จะทำท่าในการบริหารหัวไหล่ก่อน เพราะวันนี้เราใช้ในการหยิบสิ่งของนะ วันนี้เราจะเล่นเกมหยิบสิ่งของกันอ่ะหัวไหล่หนึ่งสองสาม one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปให้นักเรียนขยับขาแบบนี้แล้วก็สะบัดมือนะคะ นับ one two three one two three seven eight nine ten อ่ะโอเค ต่อไปทำท่าแบบนี้เลย นี่ทำแบบนี้นะอึ๊บอึ๊บสิบรอบหนึ่งสองสาม one two three eight nine ten อ่าเกมวันนี้เราต้องมีการวิ่งด้วย ดังนั้นเรามาฝึกการวิ่งกันก่อนนะคะ ต้องมา run กัน one two three one two three four five seven eight nine ten นอกจากนั้นก็มีการกระโดดด้วยอาจจะมีการกระโดดเกิดขึ้นนะ one two three one two three four five six seven nine ten โอ้แต่ละแมตช์หลุด วันนี้เป็นเกมกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนจับกลุ่มกลุ่มละหกคนอ่ะได้ไหมนะเธอจับคู่เนี่ย นับเลขเป็นไหมเนี่ย นับเลขเป็นไหม เอาสี่คนมาอยู่ตรงนี้ ได้หรือยังคะ เธอสี่คนเขาครบแล้วห้าคนแล้ว ตอนนี้เธออยู่กับน้องออม น้องออม วันนี้วิ่งได้ไหมคะลูก สู้ไม่สู้ สู้นะคะ แต่สู้แบบสู้ ต้องสู้แบบแข็งแรงหน่อย สู้ไม่สู้ fight สู้ โอเคนะคะ ได้แค่นี้เองเนาะ วันนี้น้องออมสินเป็นผู้ช่วยครูละกันเนาะ เดี๋ยวให้สี่คนนี้จับคู่กันเลยค่ะอันนี้สี่คนนี้ก็ต้องสี่คนอะแบ่งขอขอมาหนึ่งคน ขอมากลุ่มนี้หนึ่งคนเร็วเป็นเพื่อนเดียวกันลูก เราเป็นเพื่อนเดียวกัน เราเป็นแก๊งเดียวกันอ่ะตอนนี้ได้ครบแล้วนะสี่กลุ่มนะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ส่งตัวแทนมา ตอนนี้ทุกคนได้กลุ่มหรือยัง พร้อมหรือยังคะ Are you ready?
ต่อแถวก่อน ต่อแถวก่อนหนึ่งแถวอยู่ไหนก่อน อ่า มา คุณครูจะเอาแผ่นป้ายทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆ เนี่ยเนี่ยนี่เห็นปะอ่าคำแรกเดี๋ยวมาทบทวนคำศัพท์กันก่อน วันนี้เกมมีชื่อว่า I want to eat ถ้าคุณครูพูดถึงเมนูอะไร นักเรียนต้องไปหยิบไปแย่งกันมาให้ได้นะสี่กลุ่มก็คือสี่คนต่อหนึ่งรอบนะ รอบแต่ละรอบเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนกันสับกันมาเล่นด้วย อันนี้คืออะไรเมนูอะไรคะอ่าแซนด์วิชเนาะแซนด์วิชนะคะ What is it? Apple อ่ะแอป chicken ใช่ไหม chicken แปลว่าอะไร chicken แปลว่าไก่นะคะ บา banana เหมือนมินเนี่ยนใช่ไหมต่อไปช็อกอะไรช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตเอ่ย ต่อไป next hamburger ice cream juice แปลว่าอะไรเอ่ย เออ น้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้เก่งมากเลย very good salad นะคะ นักเรียนใส่รองเท้าด้วยค่ะ เดี๋ยวกลัวนักเรียนโดนบะหินปักแข้งค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า fish นะ fish แปลว่าเนื้อปลานะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือ ข้าว เออ rice ข้าว และอันสุดท้ายคือ เดี๋ยวคุณครูจะให้ออมสินไปวางแผ่นป้ายกระจัดกระจายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะให้น้องออมสินเนี่ยเอาแผ่นป้ายคำศัพท์ต่างๆ เนี่ยไปวางในแต่ละที่ทั่วสนามเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้กลุ่ม A อันนี้คือกลุ่ม A เนาะอ่ะมาแนะนำตัวก่อน อันนี้คือกลุ่ม A นะหัวหน้าทีมคือรณกรใช่ไหมลูก อ่าเริ่มพิพัฒน์นะ เออแย่งกันเป็นบอสสุดฤทธิ์นะคะ อ่าต่อไปกลุ่มนี้ก็บอสก็คือพานุพงศ์นะคะ น้องโบ๊ทนี่เองเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้องพัชนิดานะคะ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม D นะคะ กลุ่ม D ก็คือน้องอะไรนะคะลูก สุภาษิตานะคะ โอ้อันนี้ก็เป็นกลุ่ม D กลุ่มตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ตอนนี้น้องออมสินก็เอาคำศัพท์ไปวางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกกลุ่มเตรียมพร้อม Are you ready? โอเค ใครไปหยิบเมนูไหนตามที่คุณครูบอกว่า สมมติว่าคุณครูบอกว่า I want to eat apple แสดงว่าทุกคนต้องเอาอะไรมาให้ครู โอ้ต้องแอปเปิลนะ อย่าไปเอาแซนด์วิช อย่าไปเอาเค้กมาให้คุณครูนะ I want to eat chocolate กลุ่มไหนคะ กลุ่มไหนที่จริงเราต้องบอกว่าเอาตัวแทนเนาะเพราะนี่มันดูแบบว่า โอ้โห ยุ่งเหยิงไปหมดอ่ะกลุ่มไหนคะ กลุ่มไหนได้มา อ่ะและกลุ่มที่ได้มาคือกลุ่ม B ได้หนึ่งคะแนนนะคะอ่ะให้เลือกตัวแทนมาหนึ่งคน เอาคนที่แบบว่าวิ่งเร็วสุด เอาง่ายๆ เดี๋ยวจะเอาเมนูง่ายๆเลย ไปแยกกันมาให้ได้ ตีเลย ตีเลย กลุ่ม A ส่งใครมา อ่า มาส่งน้องเลิศพิพัฒน์มา กลุ่ม B ส่งน้องโบ๊ทมา กลุ่ม C ส่งน้องพัชนิดา และกลุ่ม D ส่งน้อง <laughs> สุภาษิตานะคะ มาพร้อมนะ I want to eat salad.
Run.
ใครเอ่ยใครเอ่ยตายแล้วตายแล้วกลุ่มไหนกลุ่มไหนอ่าและกลุ่มที่ได้ก็คือกลุ่มที่ได้รอบนี้ได้แก่กลุ่ม A อ่าได้ A หนึ่งคะแนน B หนึ่งคะแนนแล้วนะคะเหลือ C กับ D นะต้องเอาให้ไข่แตกนะต่อไปรอบที่สาม ขอตัวแทนหนึ่งคนนครแล้วก็กีตาร์ใช่ไหม น้องออกัสนะคะลืมชื่อนักเรียนเลย น้องชดารัตน์นะคะและก็ น้องชื่อเธออ่ะชื่ออะไร จำได้แต่แม่บ้าน ชื่ออะไรนะคะน้อง ไปแล้วยังต้องคิดอีกนะ ต้นหอม เออข้าวหอมแล้วกันโอเค I want to eat orange อ่า และกลุ่มที่ได้คะแนนข้อนี้ได้แก่กลุ่ม B มามามาส่งตัวแทนมารอบต่อไปรอบต่อไปมา รณกรนะคะกลุ่ม A ต่อไปกลุ่ม B ส่งน้องมานนท์มานะลูกนะแล้วก็กลุ่ม C คือน้องอะไรนะคะวานิตาเหรอลูก อ่ะนาทิตานะคะนาทิตาแล้วก็อ่ะสุภาษิตาเธอเล่นครบแล้วมาให้คนอื่นบ้างอ่ะปริยากรมาข้อนี้บอกเลยว่าง่ายมาก I want to eat banana แย่มากแย่มาก อ่าและกลุ่มนี้ที่ได้คะแนนไปก็คือกลุ่มอ่ากลุ่ม B อีกแล้วนะคะได้สามคะแนนออกัสเธอมาเล่นแล้วเธอต้องให้เขาปั้นมาเหรอ เอาเหรออ๋อโอเคต้องไข่แตกนะวันนี้นะ ต่อไปกลุ่ม D คือน้องอัยดานะคะง่ายมากข้อนี้ค่ะ I want to eat rice rice แปลว่าอะไรนะ เร็วๆ และข้อนี้คนที่ได้แต้มอีกแล้วก็คือกลุ่ม กลุ่ม B นะคะได้สี่คะแนนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นรอบสุดท้ายของกลุ่ม B หรือเปล่าหรือจะเป็นของกลุ่มอื่นนะคะน้องเลิศพิพัฒน์ใช่ไหมกลับมาที่คนเดิมนะคะน้องเลิศพิพัฒน์แล้วก็มีน้องโบ๊ทกลุ่ม C มากลุ่ม C กลุ่ม D มาเอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะเอาแซนด์วิชนะ นี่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 นะนี่นะ แซนด์วิชนะ I want to eat sandwich อ่ะแล้วกลุ่มที่ได้ไปก็คือกลุ่ม D นะคะน้องปริยากรได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนได้มาเพราะอะไรรู้ไหม ได้มาเพราะความโกงนะคะ ครูแอบเป็นพายกระซิบมันนิสัยไม่ดีมากเลยอ่ะอ่ะกลุ่ม A ก็คือน้องรณกรนะคะกลุ่ม B ก็เป็นน้องมานนท์กลุ่ม C คือน้องชดารัตน์แล้วก็น้องข้าวหอมอ่ะง่ายมากข้อนี้ I want to eat fish อันไหน fish อันไหน fish อันไหน fish อ่าแล้ววันนี้เกมของเราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือกรุ๊ป B นะคะ I want to eat fish ขอตัวขอหน้าคนที่อยู่กลุ่ม B มาหน่อย นี่ก็คือโฉมหน้านะคะ The winner ของวันนี้ สนุกไหมคะวันนี้เหนื่อยมากเลยเป็นคาบสุขศึกษาและก็พละศึกษานะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยเนาะทุกคนเนาะ มาเอาแล้วอีกแล้วเดี๋ยวครูจะกลับบ้านแล้วนะคะคุณครูและก็น้องๆทุกคนนะคะห้องปสามทับหนึ่งสามทับสองสามทับสามวันนี้มารวมกันหมดเลยใช่ไหมวันนี้นะคะพวกเราก็สนุกและก็เฮฮากันมากเลยใช่ไหมคะทุกคน มีบางคนส่ายหน้าด้วยนะคะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> อ่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็ก็ต้องขอตัวจบภารกิจนะคะการเป็นคุณครูพละหนึ่งวันของครูเปรมเนาะทุกคนขอตัวลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบายสิกล้องหน่อยบ๊ายบาย อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาทุกคนวันนี้คุณครูเปรมได้รับคำท้าจากนักเรียนชายมานี่เลย นักเรียนชายจะมาวิ่งแข่งครูเปรมเขาบอกว่าถ้าครูแพ้จะทำไงเนี่ย
แพ้ต้องซื้อผมเกียรติ
โดมาได้ละสอบเพิ่งได้ก่อนต่อโดนนักเรียนชายท้าว่าถ้าแข่งแพ้จะต้องให้เกรดสี่หรอดูหน้านี่อ่านหนังสือด้วยแล้วลูกนะพร้อมหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแข่งแมตช์แรกกันก่อนนะคะจะให้จุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนอ๋อที่นั่งสีขาวเลยเหรอตายละคุณครูจะตายไหมเนี่ยพร้อมยัง เย้ ชนะแล้วนะคะสรุปว่าไม่มีใครได้เกรดสี่
ที่เขาไม่เก็บ
ไม่มีใครได้ก็คือไม่มีใครได้เกรดสี่เตื้อต้องอ่านหนังสือ
โอ้และแหมรอบไม่ก็
โอ้ยตายแล้วครูจะตายอยู่แล้วเนี่ยนักเรียน